สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมผมเชิญนะครับที่ปรึกษาการขาย BMW PlatinoMotor จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ผมกำลังขับ BMW serie3 อยู่นะครับสามดีเซลวันนี้นะครับผมจะมารีวิวการใช้งานของ BMW series สาม คันนี้ แล้วก็ขับไปพาทุกท่านนะครับ ไปชมไปกินไปเที่ยวคาเฟ่ที่เปิดใหม่นะครับ ที่กำลังกระแสมาแรงเลยของจังหวัดนครปฐมก็คือโตเกียวชิคาเฟ่นะครับผมไปแล้วก็ไปกันเลย และที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ที่โอซาก้าหรือโตเกียวอะไรอย่างใดนะครับ แต่ว่าเราอยู่ที่ Kyotoshicafe นะครับผมคาเฟ่สไตล์ Japanese นะครับสไตล์ญี่ปุ่นที่เพิ่งเปิดใหม่ ในเมืองนครปฐมนะครับอยู่แถวๆถนนลำพญานี่เองนะครับผมซึ่งก็ตกแต่งนะครับสไตล์ร้านการตกแต่งเนี่ยครับก็เหมือนกับอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับผมทั้งแต่ ป้ายรถเมล์นะครับผมสัญญาณไฟนะครับผมหรือแม้กระทั่งการตกแต่งร้านนะครับผมนี่มีโดนัทญี่ปุ่นด้วยนะครับผม เรามากับ BMW series สาม นะครับ สามสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับผมวันนี้เราพาน้อง series สาม มาเที่ยวคาเฟ่ญี่ปุ่นกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง สำหรับเกียวโตชินะครับผมก็จะเป็นร้านคาเฟ่ญี่ปุ่นนะครับภายในร้านหรือว่าเมนูในร้านนะครับก็จะเป็นเหมือน feel เราอยู่ในญี่ปุ่นเลยนะครับรวมถึง soft cream ด้วยนะครับเวลาเราไปญี่ปุ่นนะครับเราก็จะได้กิน soft cream นุ่มๆละมุนละมุนแบบนี้เลยครับ อืม ดีมากเลยนะครับแล้วก็ใครที่เป็นสายโดนัทนะครับนี่ จะมีโดนัทนะครับน่ากินมากเลยอันนี้เป็นโดนัทส้มยูสุนะครับเหมือนกับตอนที่เราอยู่ญี่ปุ่นเลยผมเคยไปญี่ปุ่นเนี่ยผมเคยทานโดนัทแบบนี้อร่อยมากเลยครับผม ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่นครปฐมก็ได้กินของแบบตอนไปญี่ปุ่นได้เลยนะครับผม พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเหมือนยกญี่ปุ่นมาอยู่ที่นครปฐมเลยครับผม สำหรับตัว soft cream อันนี้นะครับใครที่แวะมาที่เกียวโตชิที่นี่นะครับผมแนะนำให้ลองครับอันนี้อร่อยจริง เกียวโตชิคาเฟ่นะครับก็เปิด สิบโมงนะครับถึง สองทุ่มนะครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาจะวิ่งลงใต้วิ่งผ่านเส้น เพชรเกษมนะครับผมหรือว่าผ่านมาทางจังหวัดนครปฐมลงราชบุรีกาญจนบุรีก็แวะมาเที่ยวได้นะครับผมมาลองชิมของหวานมาถ่ายรูปกันได้นะครับผมอยู่ถนนลำพญานะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม